โอ้ย โอ้ยโอ้
ว้า โอ้โห
โอ้
กำลังอาบน้ำอยู่เชียว
โอ้ <laughs> รอบนี้ทำไมเรือหล่นมาพร้อมอ่างอาบน้ำเลยน่ะ
เออวันนี้กำลังอาบน้ำอยู่น่ะ
โอ้ตลกแฮะทุกทีตกมาแค่ตัวเธอ โอ้แต่ว่า
มันไม่ตลกเลยนะชายเกิลเอ๊ะ
<laughs>
ทำอ่างอาบน้ำซิ่งดีกว่า
เอ๋ โอ้แต่รอบนี้เราก็ตกมาในเขาวงกต เอ๊ะแต่รอบนี้ว่างเปล่าแฮะบางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ฉันว่านะ มันต้องมีรูมิติอยู่ตรงไหนสักที่นะที่ทำให้เราหลุดมาในนี้
อืมจริงด้วยแฮะ
เอ๊ะ ชื่อ
เอ๊บ เอ๊บ
ไหนอ่างอาบน้ำซิ่งของเธอ
ไป
โอ้ ไปหารูมิติเหรออู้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 
โอ้บินได้ด้วยเจ๋งแฮะ
อ่างอาบน้ำบินได้โอ้
ว้ายโดนสลัดทิ้ง
โอ้ย ฉันว่านะ ไม่ work หรอก เธอเอาอ่างอาบน้ำไว้ที่นี่แหละ
เอ๊บกระโดด โอเค
แต่ถ้าเธอกลับไปได้เธอก็จะไม่มีอ่างอาบน้ำใช้ที่บ้าน
ฟู ฟู มานี่มาเวว
เอ้ย
โอ้ให้ตายเถอะ ถ้างั้นเรา เราหนีปกติก็มันก็ปกติเกินไปนะชายเกิลบันนี่ว่าเราจับปลาหาอาหารกินดีกว่า
ก็ได้นะ แต่ฉัน
ตั้งคงตั้งแคมป์น่าจะสะดวกดีนะฉันว่านะ
ก็น่าจะดีนะ
ฟับ
แต่ฉันอยากจะชวนเธอหาอะไรอย่างหนึ่ง
หาอะไร
หารูมิติไงรูที่แบบว่ามันเป็นรูพร่องนะที่ทำให้เราเข้ามาในนี้หรือมีอะไรเข้ามาได้น่ะ
อืม ก็จะก็ไปหาไงบันนี่สร้างแคมป์ดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวชายก็ลองหาดูสักหน่อยเผื่อจะเจอถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวชายก็กลับมาที่แคมป์นะ
เออ
อาเจย อาเจยอาเจย ทุกคนว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะไอ้รูมิติ มันต้องเป็นรูกว้างๆแบบนี้แน่ๆเลยน่ะที่ทำให้ชายเกิลกับบันนี่ฟึบเข้ามา อืม มันต้องเป็นตรงไหนสักตรงแล้วเราก็จะได้กลับสักทีชายก็ว่าเราหาประตูมิติไม่ถูกจุดมาตลอดนะเราเลยกลับบ้านไม่ได้ แต่ถ้าเราหาถูกเมื่อไหร่เราก็คงจะกลับได้ เอ๊ะนั่นหาไม่เจอน่ะ หาไม่เจอนะบันนี
เธอยัง่ไม่หาเลยชายเกิล
เอาเหรอโอเคกลับไปหาใหม่อีกรอบ <laughs> ใครเป็นบ้างนะเวลาหาของแล้วชอบหาไม่เจอโอ้ชัยก็ว่าถ้าแม่ชัยก็อยู่ที่นี่นะคงหาเจอไปแล้วประตูมิติน่ะเขาบอกว่าแม่ชอบหาทุกอย่างเจอน่ะแม้ว่าเราจะเก็บเป็นคนเก็บแต่ว่าแม่ก็หาเจออยู่ดีใครเป็นเหมือนชายเกิลบ้างไหม เชอเพิบ เอ้ยโอ้ยร่วงชายก็ว่าประตูมิติมันต้องอยู่ข้างในเขาวงกตนี้แหละ อาจจะอยู่ที่รูกำแพงไหนสักรูที่เราพลาดไป อะชึบอะชึบอะฟึบ อะชึบ เอ้ย มันต้องมีสิชายก็เคยดูหนังมันต้องแบบว่ามีแบบเรียกว่าอะไรนะประตู ประตูมิติเหรอประตูกาลเวลาอันนั้นมันของโดเรมอนน่ะวุ๊บ โอ้ โอ้ เฮ้ยพูดถึงประตูกาลเวลาโดเรมอนก็เจอเลยฟุ๊บ เฮ้ย ชึบ เฮ้ย บันนี่ฉันเจอแล้วฉันบอกแล้วมันมี เออ อ่า Wolfrine ออกมาจาก ประตูมิติ ประตูกาลเวลาประตูอะไรไม่รู้แต่เขาออกมาแล้วเขาออกมาช่วยเราแน่ๆเลย
ปลาอร่อยมากเลยนะเนี่ยปลายิ่งเป็นปลาลมควันยิ่งอร่อย เมื่อไหร่ชายเกิลจะมานะบันนี่ทำปลาไว้เต็มเลยนะ
อ๋อเขาออกมาช่วยเราออกจากเขาวงกตแน่นอน
ยำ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 
เอาไงดีนะชายก็ต้องเจรจาเหรอแต่ดูถ้าเขาไม่คุยเหรออ้าว
โอ้ ได้ยินเสียงชายเกิลแฮะ
ไม่รอดแล้ว สงสัยนี่มันเป็น Wolfrine ในอีก multiverse หนึ่งนะตัวร้าย
ฮัชชิว สงสัยชายเกิลไม่เป็นไรมั้ง
บุมบุมบุมฉันฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เราเจอศึกใหญ่แล้วบันนี่ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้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 
โอ้ ได้ปลาเหรอ
โอ้โอ้ไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำชายเกิลเธอเคยกินไหมไก่ใต้น้ำน่ะโอ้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 ไก่ใต้น้ำ
ไก่
โอ้ได้แล้วไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำนี่มันไก่ย่างไก่ย่างเป็นตัวเลยนี่
เธอไม่เคยกินเหรอเมนูไก่ใต้น้ำน่ะ
ไม่เคยน่ะ
เนี่ยได้กินแน่วันนี้
โอ้ เอ้าฉันลืมไปเลยฉันจะบอกเธอว่ามีเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ยไม่มีอะไรใหญ่เท่า เรื่องนี้หรอกชายเกิลแป๊บนะ
มีตัวอะไรใต้น้ำอีกน่ะ
เอ้าได้แล้ว ได้แล้วำแตงโม
อะไรใต้น้ เออแตงโมใต้น้ำ
แตงโมลอยน้ำ
อันนี้แตงโมลอยน้ำโอเคไม่ใช่แตงโมใต้น้ำ
ใช่ ว่าไงนะ
เออมันฉัน
อ่ะไม่มีเรื่องใหญ่เท่าเรื่องนี้อีกหรอกชายเกิล นี่มันเออ
เอ๋
ขนมปัง
อ่ะเมนูอะไรอีกขนมปังอะไร
อ้าวหายไปแล้วโดนปลากินน่ะ โอเคเรื่องอะไรนะ
เออฉันว่าเธอน่าจะต้องฟังฉันแล้ว เพราะว่า
ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าการกินปลาแล้วชายเกิลเราทานข้าวทานน้ำทานปลาก่อนเธอคงเหนื่อยนะกว่าจะหาประตูมิติมาใต้หนัก
โอ้ฉันเจอประตูมิติแล้วก็ฟูฟลิ
มาน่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 กินข้าวก่อนอย่าเพิ่งเล่าสิ จะมาขัดทำไมล่ะกินข้าวกินข้าวร่างกายจะได้แบบสดชื่นพร้อมกับแตงโมลูกนี้น่ะ เห็นไหมนี่กินแตงโมด้วยยำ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  เออจะกินดอกไม้ด้วยไม่ได้นะ บ้างไงนะชายเกิลที่พูดมาเมื่อกี้น่ะฟังไม่ทันเลย
อิ่มน่ะ
โอ้ในน้ำมีอะไรนะฟุบฟับฟุบฟับใหญ่เลยชายเกิลดูสิ
เฮ้ย
โอ้นั่นมันตัวอะไรน่ะ
Wolfrine
Wolfrine
ว่ามันเป็น
เออมันลงมาแล้ว
เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์หลบในเต็นท์
หลบในเต็นท์หลบในเต็นท์
หลบในเต็นท์
โชคดีนะมันขึ้นมาไม่ได้น่ะ
ฉันว่าเราอาจจะหลบทัน
เจ๋งแฮะ
เต็นท์ช่วยชีวิต
เต็นท์ช่วยชีวิตเย่เย่
ชื่อ
เออโอ้เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์
อย่าออกมา เอ้ย
เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์
โอเคเป็นยังไงบ้างทางนั้น
สบายดีนะ
เออทางนี้ก็สบายดี
ว้าย
บอกให้เราให้อยู่ในเต็นท์เอาเต็นท์ก็เอาไม่อยู่แฮะเจ้าโอ้ย
โอ้ตายแล้วแคมปิ้งมาที่พังไปหมดเลยนะ
โอ้ย
ชายเกิลมันมันรอจังหวะเราเผลอนะเมื่อกี้เห็นไหมมันกระโดดขึ้นมาเลยนะ
เห็นนะสิ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วชายเกิล
นั่นเป็น
โอ้โอ้ไปไหนวายกระโดดหนี
เฮ้ยฉันว่านะ
อุ้ยอุ้ยชายเกิลกระโดดแบบสับขาหลอกมันจับเราไม่ได้น่ะ ไงนะเย้ บันนี่ยังรอดอยู่
ไวเวอร์
บันนี่ยังรอดอยู่ ชบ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 ชายเกิลเร็วกระโดดกระโดดสับขาหลอก
เธอไม่รอด
กระโดดสับขาหลอกกระโดดสับขาหลอกเร็วชายเกิลกระโดดฟับว้าวเจ๋งมากชายเกิลเอาบันนี่ไปด้วย
โอ้แต่แต่ไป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 เร็วไปเร็วเธอเออลากเธอสไลด์หายไปแล้วนะ
ไอ้บันนี่หายเหรอ ชายเกิลเธอไม่พาบันนี่ไปด้วยโอ้ชายเกิลเธอกระโดดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นั่นเนี่ย
ฉันกระโดดไวนะ
โฟสุดยอดชายเกิล
โอ้ เออ มันตามฉันไม่ทันแล้วใช่ที่ไหนล่ะ เอ๊ะ มันต้องงงบ้างแหละว่าฉันหายไปไหน รีบขึ้นเฮ้ยเฮ้ยไป ยอดหอคอย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฉันว่าฉันน่าจะรอดแล้วน่ะแล้วเอ้ยมันตามมาอยู่ เฮ้ยอย่าเออเออเออ
เออฉันได้ยินเหมือนหอคอยโดนอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้
เออฉันแค่เปลี่ยนมาตายที่สูงน่ะ
ฮะอ่าเธอเป็นคนชั้นชนชั้นสูง ในที่สุดมันนี่ก็ตรึงมันได้น่ะ
โอ้
มันนี่หลอกล่อฟับฟับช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 บแล้วมันก็ติดฟับเลยน่ะ
เจ๋งแฮะว่าแต่ทำไมนี่เป็น Wolfrine ตัวร้ายน่ะ
ไม่รู้ที่รู้เราทดลองเลย นี่เราจะจัดการมัน
ถอยถอยถอยฉันถอยตามเอาชุบพึบพึบพึบจะเกิดอะไรขึ้น
นี่แน่ ระเบิดเครื่องไม่ไปแฮะ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไร ฉีดนี่เราทดลอง
เออเออบันนี่ ฉันดูท่ามันจะไม่ work นะ
นี่ไหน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 
smoke คือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออบันนี่เป่าแบบนี้ถ้ามันหลุดออกมาเราจะไม่เห็นมันนะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
มองอะไรไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลย
นี่นะฉีดยา เฮ้อ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่แหละเครื่องระเบิด
ระเบิดเธอ
ไม่ได้ช่วยเลยแฮะ ถ้างั้นก็นี่เลย มองไม่เห็นแล้วสิมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องระเบิดไปแล้วนี่
เออไม้กางเขนนี่
บึ้ม เรียบร้อยพันดึก เนี่ย ไงล่ะ ไม่รอด
เขาบอกถ้าเป็นตัวร้ายมันจะลงดิน
เย่ในที่สุดเราก็รอดแล้วชายเกิล
เย้
จัดการได้แล้วจัดการได้แล้วโอ้บันนี่รู้สึกได้เลยว่าบันนี่จะได้กลับบ้าน
บาย ไปด้วยจ้า
ชายเกิลเธอไม่ได้กลับเหรอ
ไปด้วยจ้า ปิ้ง